ได้หนังสือเตือนปุ๊บ ได้หนังสือเตือนปุ๊บอัดคลิปเลยอัดคลิปแล้วก็ เหมือนจะตำหนิ เจ้าคณะที่ตัวเองอยู่ก็เสร็จดิแทนที่จะน้อมรับแล้วก็แบบ เราก็อยู่เนี่ยอะไรอะอยู่ในสังกัดของเขาว่าอยู่ในคณะเขาพูดง่ายๆคืออยู่ใต้อานัตเขาอะ ก็แทนที่จะฟังแล้วก็แบบ อย่าไปต่อปากต่อคำไม่จ้า ไม่จ้าอัดคลิปฉ่ำอัดคลิปฉ่ำน้อมรับปรับปรุงอะไรก็ว่าไป อย่าไปมีปัญหากับเขาอะเพราะเราต้องอยู่ ภายใต้อานัตเขาอะอันนี้พูดตรงๆกันนะคะ พระอุเทนโดนขับจากวัดแล้วใช่ค่ะใช่สงสารท่านนะอันนี้พูดจากใจแบบไม่ได้เสแสร้งหรือไม่ได้สลิดดกแบบที่ท่านด่าดิฉันนะอันนี้พูดแบบคนที่ไม่ได้สลิดดกแบบที่ท่านด่าดิฉันก็คือ สงสารท่านจริงๆและรู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ ท่านสอนธรรมปกติมันดีอยู่แล้วและท่านก็พรรษาเยอะแล้ว ท่านอุเทนได้ปริญญา9น่าจะปี35ทุกคน35ดิฉันเพิ่งเกิดได้ปีเดียวเองทุกคนดูดิ ท่านอุเทนเนี่ยพรรษาอย่างน้อยต้องมี30พรรษาแล้วเป็นพระเถระแล้ว อยู่วัดก็ตั้งนานแล้วไม่น่ามาแบบ ไม่น่ามาถือทิฏฐิถือมานะจนทำให้ตัวเองแบบเดือดร้อนแบบเนี้ย อ่ะแล้วก็ เจ้าคณะเขาก็เตือนดีนะเขาก็ให้เกียรติแหละอันนี้ดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้างดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้าง ท่านเจ้าคุณลาดที่ท่านเป็นเจ้าคณะ9นะที่วัดชนะท่านก็ส่งหนังสือเตือน การส่งหนังสือเตือนนี่ก็คือการยังให้เกียรติกันแล้วเพราะว่าถ้าไม่ส่งหนังสือเตือนวัดเดือดร้อนไงเพราะว่าพอท่านอัดคลิปที่มันมีการบูลลี่การอะไรเนี่ยสังคมเขาโจษจันกันเยอะ และเขาก็จะถามหาสิ เขาก็จะถามหาใช่ไหมว่าท่านอยู่วัดไหนยังไงคนก็ไปขุดประวัติท่านก็รู้ว่าอยู่วัดชนะมันก็เสียหายไปถึงวัดอ่ะเขาก็ส่งหนังสือเตือนว่าให้หยุดการที่จะทำวิวาทะ อนุปวาโทอนุปคาโทอนุปวาโทก็คือพูดว่าร้ายให้คฤหัสถ์ก่อวิวาทะกับฆราวาสไม่จบไม่สิ้นแล้วมันก็ทำให้พระเณรวัชนะเดือดร้อน สมมตินะถ้าสมมติว่าท่านคิดว่า เราจะเอาเวลามาเสียแบบนี้ทำไมสมมตินะถ้าเป็นดิฉันที่ดิฉันเป็นท่านอุเทนดิฉันจะรู้สึกว่ากับเคสอย่างเงี้ยนะดิฉันจะรู้สึกว่า เราจะเอาเวลามาต่อปากต่อคำกับไอ้ฆราวาสพวกนี้ทำไมวะ ถ้าเรามองว่าเราเป็นพระพรรษาเยอะแล้วแล้วเราก็เป็นครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานน่ะเอาเวลาไปสอนกรรมฐานให้คนที่เขาศรัทธาเราดีกว่าไปสอนธรรมให้คนที่เขาศรัทธาเราดีกว่าแทนที่จะเอาเวลามาด่าคนที่มันไม่ศรัทธาเรา มันไม่มีประโยชน์ยิ่งด่ายิ่งอะไรกันมันก็ ในทางพระท่านเรียกว่า วาจาที่เป็นไปกับด้วยความแข่งดีก็คืออวดดีใส่กันน่ะ มันไม่จบไม่สิ้นมันไม่จบไม่สิ้นมันมีแต่ไม่จบไม่สิ้น แล้วพระด่าดิฉันก็บอกแล้วว่าพระด่ากับฆราวาสยังไงพระก็เสียเปรียบ เมื่อยกตัวอย่างถ้าคุณมองเห็นภาพไม่ชัดอย่างเงี้ยท่านอุเทนทะเลาะกับอาจารย์จตุรงค์อ่ะใครมัน ดูแย่กว่ากัน อ่ะใครดูแย่กว่ากัน อาจารย์จตุรงค์ใช้คำหยาบที่ฉันก็ไม่ได้บอกว่าอาจารย์จตุรงค์ถูกต้องนะแต่อย่างน้อยเขาก็แค่ศีลห้าไง เขาแค่ศีลห้าไง แต่ท่านอุเทนศีล227อ่ะ ทะเลาะกันไปมายังไงยังไงคนก็มองท่านอุเทนไม่ดี ก็น่าจะหยุดก็น่าจะหยุดถ้าเป็นดิฉันนั่นนะดิฉันก็จะรู้สึกว่าก็น่าจะหยุดตั้งแต่โดนหนังสือเตือนแล้วก็หยุดไปแล้วเราก็ไปสอนลูกศิษย์เราสอนญาติโยมที่เขาศรัทธาเราดีกว่า อันนี้ไม่หยุดจ้าไม่หยุดจ้าได้หนังสือเตือนปุ๊บ ได้หนังสือเตือนปุ๊บอัดคลิปเลยอัดคลิปแล้วก็ เหมือนจะตำหนิ เจ้าคณะที่ตัวเองอยู่ก็เสร็จดิแทนที่จะน้อมรับแล้วก็แบบ เราก็อยู่เนี่ยอะไรอะอยู่ในสังกัดของเขาว่าอยู่ในคณะเขาพูดง่ายๆคืออยู่ใต้อานัตเขาอะ ก็แทนที่จะฟังแล้วก็แบบ อย่าไปต่อปากต่อคำไม่จ้า ไม่จ้าอัดคลิปฉ่ำอัดคลิปฉ่ำน้อมรับปรับปรุงอะไรก็ว่าไป อย่าไปมีปัญหากับเขาอะเพราะเราต้องอยู่ ภายใต้อานัตเขาอะอันนี้พูดตรงๆกันนะคะ หรือท่านอาจจะคิดแล้วว่าไม่สนถ้าท่านคิดอย่างนี้ท่านก็ต้องยอมรับคือท่านก็แบบโต้ตอบได้แหละแต่ท่านก็ต้องเตรียมหาคณะอยู่ใหม่ซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่ดิฉันคิดว่าถ้าท่านไม่หยุดอ่ะท่านก็ต้องหาที่อยู่ใหม่แน่นอนเพราะถือว่าฝ่าฝืนไงเขาเตือนแล้วครั้งแรกเตือนด้วยวาจาครั้งสองเตือนด้วยหนังสือท่านไม่หยุดไง ไม่หยุดครั้งสามก็ต้องลงดาบแล้ว ก็ถือว่าไม่อยู่ในโอวาทไม่อยู่ในโอวาทก็ไปหาคณะอื่นอยู่แล้วก็หายากก็แล้วท่านเป็นข่าวขนาดนี้สมมติอะ จะไปอยู่คณะอื่นเขาก็ไม่กล้ารับอันนี้พูดตรงๆนะยกเว้นว่าไปอยู่ต่างจังหวัดอะพอได้ไปอยู่ต่างจังหวัดไปหาวัดที่ไม่มีเจ้าวาดแล้วท่านก็ไปเป็นเจ้าวาดซะ <laughs> ไปเป็นเจ้าวาดเองเลย ก็จบ เสียดายอ่ะสงสารนะอันนี้พูดตรงๆว่าสงสารลึก ลึกๆก็สงสารท่านแต่ว่าทิฏฐิมานะท่านมันเยอะไปหน่อยทิฏฐิสูงเหมือนต้นตาล <laughs> ไม่ฟังอะไรเลย ไม่ฟังอะไรเลย
การที่อาตมาภาพพระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ ถูกขับให้กระเด็นออกจากวัดชนะสงคราม เพื่อที่จะให้ไปหาวัดอยู่ในที่อื่น ถามว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์รุนแรงกับอาตมาภาพได้ถึงขนาดนี้ ในขณะที่อาตมาภาพก็ปฏิญาณตนมาเสมอว่า ตนได้พูดตามธรรมและตามกรรม การแสดงธรรม ก็อาจจะมีบาง ข้อความบางเรื่องที่ไปกระทบถึงตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่ออกตัวว่าเป็นบุคลาธิฐาน ก็เป็นข้อเสียอยู่เหมือนกันว่าการที่ไปยกเป็นบุคลาธิฐานระบุชื่อของผู้นั้นอย่างชัดเจน ก็ทำให้ผู้อยู่ในการยกขึ้นมาแสดงธรรมนั้น ก็โกรธไม่พอใจ แม้ว่าจะกล่าวได้ถูกต้องตามธรรมมีสภาพความจริงรองรับนั้นอยู่ก็ตาม บุคคลนั้น เมื่อ ไม่ได้พิจารณาธรรมไม่ได้พิจารณากรรม ที่อาตมาผู้แสดงแจกแจงออกไปนั้น ก็ย่อมโกรธไม่พอใจเป็นธรรมดา การโกรธไม่พอใจเป็นธรรมดาในฐานะของความเป็นพระ หรือแม้แต่ฆราวาสญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้ได้ รับการศึกษาธรรมมาดีสักหน่อย ก็ควรที่จะสงบระงับความโกรธความไม่พอใจนั้นได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นความโกรธความไม่พอใจที่สั่งสมมานาน คือสั่งสมเป็นโทสาคติ อคติเพราะความไม่ชอบ อย่างเช่นที่มีโทสาคติ ไม่ชอบอาตมาเนี่ยมาตั้งแต่ต้นของการมาอยู่ที่คณะเก้า วัชนะสงครามนี้ อาตมาภาพมาด้วยอำนาจของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์อดีตเจ้าวัดวัชนะสงคราม ก็สังเกตจับได้ตั้งแต่เบื้องแรกว่าท่านก็ไม่พอใจ ที่อาตมามาอยู่ในกุฏิหลังนี้ที่ท่านนำญาติโยมสร้าง คาดว่ามีความรู้สึกต้องการที่จะได้กุฏิหลังนี้คืนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ขอบอกว่าอาตมาภาพเองก็ไม่ได้รับความ อนุเคราะห์สงเคราะห์จากเจ้าคณะแม้แต่ข้าวถุงเดียว และตรงกันข้าม ก็มีโทสาคติคือไม่ชอบอาตมาเนี่ย มาตั้งแต่ต้นที่มาอยู่ในกุฏิหลังนี้ อาตมาจะไปขออยู่ในคณะใด เจ้าคณะนั้นก็ต้องอึดอัด ที่ถูกขับออกมาแล้วก็ไป รับเอาไว้ในการปกครองของตนเป็นเพราะว่าอาตมาภาพนี้ไม่ได้รับความยุติธรรม ก็คือได้รับการประจานไปในสื่อสาธารณะ ไม่รู้กี่สื่อเลยมากมาย วันนี้ก็ได้คำตอบแล้วว่าไม่ใช่ว่า จะมีคนแอบไปถ่ายเอกสาร ไปเผยแพร่ ในที่สาธารณะต้องการประจานอาตมา